โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช เปรียบดังหัวใจกองทัพอากาศ หล่อหลอมทั้งกายใจ ให้เป็นผู้นำ ฝึกฝนให้ชำนาญการทุกอย่าง เราภาคภูมิใจแค่ไหน ที่ได้อยู่ตรงนี้ ให้รู้รักสามัคคีในรั้วฟ้าเหลือง เราคือนักเรียนนายเรืออากาศ คืออนาคต คือความหวังของชาวฟ้า
ตามมติประชุมสภาโรงเรียนอากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ครั้งที่ 6/65 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 ให้นักเรียนอากาศชั้นปีที่ 5 รุ่นที่ 66 จำนวน 75 คน สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร 5 ปี ประจำปีการศึกษา 2565 ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2565 นั้น มีผู้สำเร็จการศึกษา มีผลการศึกษาสมควรได้รับโล่เงินรณนภากาศจำลองจำนวน 41 คน
ผมขอแสดงความยินดีกับนักเรียนอากาศที่ได้รับรางวัล อันเป็นผลจากความวิริยะอุตสาหะ จนประสบความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนด นำมาซึ่งความภาคภูมิใจทั้งต่อตนเอง ผู้บังคับบัญชาครูอาจารย์และครอบครัว ผมขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการหล่อหลอมนักเรียนอากาศให้เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตรงตามปรัชญาการศึกษาของสถาบันทุกประการ
นับตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2561 นั้น เป็นวันที่พวกกระผมได้ละทิ้งซึ่งวิถีชีวิตของนักเรียนเตรียมทหาร และเป็นวันแรกที่ได้ก้าวไปสู่วิถีชีวิตของนักเรียนในเรืออากาศ เป็นช่อพฤกษ์ช่อใหม่ ที่พร้อมจะสร้างความสดใส ความร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองให้แก่กองทัพอากาศต่อไปในอนาคตข้างหน้า
สีเทา ศักดิ์ศรีงามสง่า เราขอสัญญา จะดูแลน่านฟ้า ไทย <laughs>